สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะรายการ Meen The Hero เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Dream League นะฮะ Mod บาซ่าครับ ในเกมก็จะเป็นแบบนี้นะ มาดูนะฮะตัวก็จะอัพร้อยทุกตัวนะครับอ่ะ คราวนี้ผมจะมาสอนโหลดนะครับ ตัวแรกเลยครับ อย่างแรกนะครับ ต้องโหลดสองแอปนี้มาครับสีฟ้า อันนี้ครับ อี เอ็กซ์ ไฟ Mega สองแอปนี้นะครับโหลดใน Play Store ได้นะครับ แต่แอปนี้นะครับ Mega เนี่ยต้องไปล็อกอินนะครับ ดูวิธีล็อกอินใน YouTube เลยนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้โหลดลิงก์ทั้งสามอันใช่ไหมครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วนะครับมาเลยครับลบก่อน
Go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was eleven
พอล็อกอินอันนี้เสร็จใช่ไหมครับ ให้ไปโหลดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ล็อกอินอันนี้ พอโหลดลิงก์เสร็จทั้งสามอันแล้วนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้ครับ
before me. So
แล้วไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับ
I started writing stories. Something about that glory just always
ไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะมันจะอยู่ใน Mega Mega ดาวน์โหลด ก็ได้สามอันนี้มาครับหนึ่งสองแล้วก็อันนี้ครับ อย่างแรกเลยฮะให้ไปโหลดติดตั้งเลยครับ
The morning sun when life was lonely. Once I was twenty years old. I only see my goals. I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was twenty years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was twenty years old.
รอแป๊บนะครับ
Soon we'll be thirty
การติดตั้งจะใช้เวลานานนิดนึงนะ
Songs have been sold. We've
แต่ก็ไม่นาน มาก
traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be thirty years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories.
ที่มันช้าเพราะ ผมกำลัง ถ่ายไปด้วยนะ มันก็เลยช้าครับ
With me, some are still seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be sixty years old. My daddy got sixty-one. Remember life, and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be sixty years old.
แป๊บนึง ครับ
Will I think the world is cold or will I?
พอโหลดเสร็จให้กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะได้ Data โอ บี บี นะครับที่เหลืออยู่ อันนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้กดเข้าไปนะครับ เพิ่มมาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ แล้วกดเลือกเส้นทาง กดที่ เอส ดี card นะครับ แล้วกด Android Data ไปครับ แล้วก็กดตกลงไปเลย ตกลงครับ คราวนี้ก็ โอ บี บี ครับ ทำเหมือนกันเลยครับ เลือกเส้นทาง เอส ดี card แล้วก็ Android แต่ โอ บี บี ก็ต้องย้ายไป โอ บี บี นะครับ กดตกลงเลยครับ
Once I was seven years old, my mama told me, go
เสร็จแล้วนะเข้าเกมได้ครับ แล้วพอโหลดเสร็จเนี่ย
Once I was
สามอันนี้นะครับ อยากลบกดลบไปได้เลยนะ นี่ครับ กดลบไปเลย แต่ผมยังไม่ลบเดี๋ยวเผื่อผม
It was a big, big world,
เออนั่นแหละ คราวนี้ครับ
thought we were
แค่นี้ก็เข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับ
other to the limits, we were learning quicker. By eleven, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was eleven years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was eleven
เนี่ยถ้ามันขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้อย่าไปกดไอ้แบบกด C A N นะครับ รอจนกว่ามันจะเข้านะครับ รอไม่นานครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
Like my daddy before me, so I started writing songs. I
นี่ครับ เข้าเกมแล้วก็เล่นได้ตามปกตินะฮะ
about that glory
ของวันนี้ขอจบการ
'Cause only those I really love
สอนแค่นี้ครับ แบตก็จะหมดแล้ว สวัสดีครับ